ปั๊มนมไม่ค่อยออกเลยค่ะสองขั้นได้ไม่ถึงห้าออนเยอะมากทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนนี่คือไม่ค่อยออกอาจจะเอามามาอบูลิจี้คนนมน้อยอย่างฉันใช่ไหมก่อน <laughs> คือฉันเนี่ยปั๊มนมได้รอบเราประมาณ สามถึงสี่ ออนฉันยังไม่พูดเลยค่ะคุณแม่ค่ะเพราะฉันก็คือเธอฉันทำงานเครียดมากเนี่ยเธอเห็นไหมสภาพฉันคือแบบ <laughs> เครียดมากหัวเหินนี่เคยได้หวีไหมไม่เคยได้หวีค่ะเวลามาทำงานนะคะเนาะสะบัดเอานะคะเนาะคุณแม่ขาแล้วก็ข้าวได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งนอนได้นอนมั่งไม่ได้นอนมั่งฉันได้รอบละ สามสี่ ออนฉันยิ้มแหละวันหนึ่งฉันได้นม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ออนฉันมีนมให้ลูกกินแล้วนะคะแต่ได้รอบละห้าออนต้องเครียดอะไรก่อนต้องบอกคนในไลฟ์ค่ะว่าเธอคุณแม่ฟ้าสิบห้าเธอต้องมาเมาค่ะว่าฉันปั๊มนมได้รอบละห้าออนใครอยากจะได้ทริคเชิญมาเลยค่ะเงี้ยนะคะเนาะเอาปรับใหม่ปรับใหม่นะคะเนาะคือเราเป็นคนนมเยอะค่ะเราต้องมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนค่ะไม่ใช่ว่าแบบเธอฉันปั๊มนมได้แบบห้าออนเธอเข้าใจไหมแบบเพื่อนบางคนก็ขิงเธออยู่นะแบบห้าออน ฉันสองออนฉันยังแบบปาดน้ำตาแล้วปาดน้ำตาอีกห้าออนคืออะไรค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะนมเยอะค่ะต้องมาแชร์เทคนิคค่ะวันหลังมาขึ้นไลฟ์ด้วยกันแล้วก็จะสัมภาษณ์ว่าคุณแม่ขานะคะเนาะคุณแม่ฟ้าสิบห้านะคะที่ปั๊มนมได้รอบละห้าออนนะคะเนาะคุณแม่มีเทคนิคอะไรนะคะเชิญแชร์คุณแม่ฟังนิดนึงค่ะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะเดี๋ยววันหลังจะเชิญนะคะคุณแม่ขานะคะ